สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อผมยาวค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อสีหมอบค่ะ
เอาบอกทีละตัวว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไง
ตอนนี้ดื้อ
ตอนนี้ผมยาวมากเลยค่ะ แล้วก็
ตอนนี้แล้วก็ดื้อ
ทำผมแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ทำแบบนี้ทุกตัวเรียนได้มากเลยค่ะอยู่ในผมดื้อมากเลยวิ่งเร็วเข้าใต้ท้องรถตัวนี้ไม่ดื้อค่ะ
อันนี้
น้องเขาไป
ตอนนี้น่ารักพอดีพอดีนะคะ
พอดีพอดีเดี๋ยวทุกคนไปดู
เดี๋ยวทุกคนไปดู
ตัวนี้
ในสายกิฟในช่องแดงเลยได้นะคะทุกคนแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ไปกดติดตามด้วยเอ้าผมยาวไปไหนคะ ผมยาว ผมยาวไปไกลจัง
สวัสดีค่ะ
ไข่มุกสวัสดีโอ้ยคือเห็ดแห้งค่ะลูก
สวัสดี ลองนะ แต่ละตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ้าวไปไหนวิ่งเร็ว
เอาไปไหนแล้ว
หนูไปไหนอีกแล้ว